สวัสดีค่ะ
โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะ กับ map ที่มีชื่อว่า New Jouryne ตอนนี้เราก็ได้ซื้อ วันด้าวิชั่นมาแล้วหรือ Scarlet Witch เองทุกคนนะ ที่จริงว่าจะซื้อเอมม่าฉันไม่เอาดีกว่า ฉันอยากไปกลับเป็น main ตัวเดิม ตอนประเด็นคือ
เรามาโชว์ปี
ฉันกับบันนี้ติดอยู่ในเฮก บันนี้ ช่วยด้วย
ไม่ ฉันอยู่ข้างนอก
ได้ไงโปรหรือเปล่า
ติดอยู่ในเฮงฉันอยู่ กด ESC กด
น้องบัน
R กด Enter
อ๋อเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่แล้วเคล็ดลับความสวย
ทำยังไงดีล่ะ ว้ายนี่ไงทุกคนนางสตอม คนนี้มั่นนะนางสตอมคนนี้เคยทำฉัน
ESC R N
ฉันจะไม่ได้ทำอะไรนางเลยนะชอบมาโดนทำเลิศอีทเวอร์ATE ATE เลิศมากอ่ะ ต้องต่ำกว่า30
วันนั้นบริกิต
ต่ำ เลิศเลิศเลิศ โอ้ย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 พี่ฟังก่อน เลิศเลิศเอามันเอาสตอม ทุกคนตานี้สตอมคือไม่ช้ำเลยสตอมนางเล่นแบบ
ตอนนี้
ตานี้ก็เลยตาเลยจบจบตัวแม่ใครใหม่ เนาะ เอา
โอ้สตอปเป
นางไฟออกทำไม ฉันยังไม่เคยทำอะไรเธอ จริงๆนะ <laughs> รถใครเอ่ย รถใครจ๊ะ
รถเราเอง
อุ้ยแล้วสะบัดใครยังงงขำกูนะสะบัดใครงง
โอ้ย ฉันเอง
โอ้ยพี่มันตุยแล้ว อุ้ยใครเอากินอีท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 
โป๊ะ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 
อีททู อีทยูทูนะ นางมันมีนางไฟคนหนึ่งเล่นนางไฟแล้วนางชอบเล่นดีเผลอเว้ยประเด็นคือนางทำฉันใช่ไหมพอนางฆ่าฉันได้แบบนางแบบอีทเวอร์อีทอีทอีท
ไอ้
not eat นะ
Eat again eat again eat again
เออ eat again หนูขอโอกาสในวงการ
วงการ The Wild Series
จะกรีดโอ้ยกรีดออกมา มาไปดูป่าไม้ไปดูป่าไม้กันเถอะ
ทำไม
ไปดูป่าไม้ไหม ไปดูป่าไม้บ้านเราไหม ฮะ
ไม่เป็นไรบ้านเธอสกปรกเนี่ย
อ๋อ ใช่แล้วไหม ถือว่าเป็นการหลบพายุมาในตัวนะเธอ ฉันช่วยเธอนะสตอมจำไว้ โอ้ยระวังนะ ระวัง มันมีคนแฝงร้าย
ถามจากคุณสตอมคุณสตอมต้องการไหม
เฮ้อ อย่าไปคิดมาก อย่าไปร้องไห้ไม่บอกไปแล้ว ไม่บอกอย่าง
ไม่เอา
รถใคร
รถเรา
อยากได้อยากเอฟต่อแรงจัง save เลย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปสักทีนะ โอ้ยไปแล้ว โอ้ย
อื้อหือโอ้ยอย่ามาจับเรานะ
กี้ออกมาโอ้ยมัน
นี่เราระเบิดใส่
โอ้ยอย่า end game
อย่าจองเวรจองกรรมกันเลย นะจ๊ะ
end game หยุดนะ end game หยุดเลยนะจ๊ะทำไมทำอย่างนี้จ้ะ มันก็ไปดูป่าไม้กันเถอะป่ะเราไปดูป่าไม้กัน เมื่อฉันกับบันนี้เล่นกันคนละ map แต่เล่นคนละ map เดียวกัน <laughs> จริงไหม
ไม่จริงเขาบอก
กี้ออกมา อย่าแอปเลย เพจที่3รู้หมด ก็เลยขึ้นใครเป็นไร
ไม่สนใคร
It's not happening
มีคนแปลงร่าง
ฉันรู้สึกว่าฉันผิวมากตั้งแต่ฉันเริ่มตั้งแต่ฉันกลับมาซื้อมาเวลฉันรู้สึกว่าฉันผิวมากถึงช่วงแรกๆที่ฉันจะนิดหนึ่งก็ตามเพราะฉันลืม skill ฉันลืม skill ว่ะตอนที่ฉันซื้อมาเล่นแรกๆฉันมากเธอ
จริงไหมขอถาม
โอ้ย คนนี้ใคร
ไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขา
อืม เออ
โอ้ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
เราแปลงเป็นร่างดาร์กแล้วนะ
เราก็มีดากนะ อุ้ยไฟฉันโดนไฟฉันโดนอันนั้นฉันโดนเครื่องซักผ้าปั่น
ดาบ
แต่ฉันสะอาดแล้วนะฉันแห้งแล้ว
ไฟแช็ก
<laughs> ตัวไฟแช็ก เอ๊ะฉันจำได้ตอนนั้นฉันไลฟ์อยู่ FC บอกพี่เล่นตัวไฟแช็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หยุดนะ เฮ้ย
เพราะเป็นลูกเมียน้อย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงเหมือนกันโดนเหมือนกันมาโดนอยู่โดนอยู่เหมือนกันบันนี้พี่ช่วยไม่ได้
บันนาฮาบลิกิตลิกิตเต็ดลิกิตลิกิตเอล
มานี่นะ เอาออกแมปเลยทำไมเจ๊ทำอย่างนี้ บันนี้รอนะ
เมื่อกี้ฉันโอ้ยนางไฟลูกเมียน้อย
แรงมากบูลลี่หรือเปล่า
ไม่ได้บูลลี่นะแต่พูดจริง
อย่านะอย่าระเบิดอย่าระเบิดรอก่อน แป๊บนึง
ไม่ฉันจะสตาร์ทสลายมัน
เอาเลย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 โอ้ยโอ้ยเจ๊โอ้ยเจ๊อย่าวีน
โอ้ย ฟังก่อน
ฟังฟัง โอ้ย
ปัง
มันตุยแล้ว มันโดนจับมันโดนจับมันโดนจับช้ำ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  ช้ำช้ำช้ำ
ปัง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 
ช้ำมากออเดย์ช้ำมาก วันนี้ออเดย์จกช้ำช้ำ
ลูกสาวใคร
ไม่บอกความลับ
ไว้
จะรีทำไมอ่ะเอา
N <laughs> E S C R Enter
อากาธาอากาธามานี่อากาธามานี่ ล่อนมาบอกคนอื่น stop ล่อนควรหยุดจ้าล่อนคือล่อนมาทำพวกเราก่อน งงฉันงงมากพวกประเภทแบบนี้ฉันควรทำไง กรีดได้ไหม
ควรยอมต่อสังคม
ไม่ได้อย่าหมิ่นประมาท หยุดนะบีมหยุด เออ มันตุยแล้ว
เดี๋ยวฉันขอสลายมันได้ไหม
วันนี้ฉันขอแปลงร่างได้ไหมฉันอยากแปลงร่างเราควรต้องตัดเพื่อนกันแล้วแหละโอ้ยเศร้าจัง
มา
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ก่อนฉันว่ามันต้องกลับมา ฮิบันนี่ เราควรต้องตัดเพื่อนกันแล้วแหละบันนี่ พร้อมไหมอ้าวทำไมมึงติดตรงนั้นล่ะ
ฉันติดอยู่นะ
<laughs> ทำไมติดตรงนั้นพร้อมไหม
พร้อมแล้วมานี่
ยัง
ติดอะไรเนี่ย
โอ้ยขอโอกาสในวงการบันเทิง
ออกยัง
ออกแล้ว จริงไหม
จริงไหม
ไม่รู้ลองดูยัง ถือว่ายังอยู่ในวงการได้
ยังไม่ออก
ไหนลองยังโอ้ยยังเลย โอ้ยเอาออกแล้วออกแล้วออกจากวงการออกจากวงการโอ้ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอพอ ว้า หลบ <laughs> โอ้ something wrong ที่จริงแล้วฉันคือดาวิน่าไม่ใช่วันด้า อุ้ย
ฉันเจิมไฟให้ด้วย
สับมากดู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 ตัวแม่ไปกันเถอะไป ฉันพร้อมแล้ว ที่จริงฉันเล่นมัน
มาเรากลับเป็นเพื่อนกันเถอะ
มาแล้วแอดกันมา ตอนนี้ฉันกับบันนี่ก็ประกาศเป็นเพื่อนกันอย่างถาวรนะจ๊ะ ฉันไม่หาคนกินดีกว่า
นี่ไงเราเจอคนกินแล้ว
ไม่ยุ่งละกันอันนี้ วันนี้
มาดูเรากินสิ
ฉันว่าฉันใส่ผ้าคลุมดีกว่าเพื่อความปิดชิดใครไม่เห็นหน้าได้เขาจำหน้าเราได้ โอ้ย เจ๊หยุดช่วยด้วยบันนี่ ช่วยด้วยฉันโดนไฟ
กำลังไป
นางไฟนางไฟมาเอามันมาเอาเร็วเร็วเร็ว
เรียกไป
มันจะบึ้มมันจะบึ้ม
ตึ๊ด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  มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ต้องละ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 ฉันเองฉันจัดการหลบหลบนะหลบนะ หลบนะ
หลบอยู่
อ้า หลบไปฉันจะกรีดฉันจะอ้าว
หึ
ไปแล้ว โอ้ย
เออเหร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 อ
เออเฮเล
เฮง
วาย ตีเกต
เวนดามามันใจนะ
เดี๋ยวนะ
ใครอ่ะพีน
ใครอะ
ใครอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ยใคร
โอ้ย
No stop it
อ้าว สมัยนี้เขาฮิตเทรนการออกแบบกันแล้วเหรอ เราควรทำไหม
อืม
เราที่ว่าใช่ว่าเราไม่ควรทำ
เป็นไงสวยไหม
เราไม่ใช่คนแบบนั้นเนาะ
ใครอ่ะ
แบบ
อุ๊ย
อย่ามาอย่ามาไม่เคยเมื่อกี้นี้เป็นภาพลวงตาฉันเล่นมายากลเฉยๆลบไปนะ โอ๊ย
เอา ออกแมปเลย ขอออกแมปบ้างได้ไหม
ได้เลยอย่าคิดมาก หยุดนะ
อ้าวแล้วอ้าวจับฉันมาปล่อยไม่นางจับฉันมาปล่อย
ไปไหนแล้ววะ เอาเจอละ
เออ
อ๋อนางอากาธา บันนี้หลบบันนี้หลบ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 
จะบินเล่นอยู่
ฉันเพราะฉันอ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ววะมันหลุดเข้าไปในเนี้ยมันหลุด QC เข้าไปในนี้มันหายไปเลย
โอ้
มานะจ๊ะ1
โอ้
ตัว 50 3 ตัว
ป้าจ๋ารอด้วย
10 บาท
ป้าจ๋ารอหนูด้วยโอ้ย
โอ้ยมาทำไม มาทำไม โอ้ยเอา
<laughs> ป้าจ๋าช่วยหนูซื้อลอตเตอรี่หน่อย
ช่วยด้วย อย่ายืนมองอย่ายืนมองช่วยด้วย มาทำไม
ป้าจ๋าช่วยหนูซื้อลอตเตอรี่หน่อยนะจ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจ้า
โอ้ย
ยุ่งอะไร
ป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าขายเลโก้เหรอ
หยุด เฮ้อไม่เคยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยจินเกร
ไม่
ตายแล้วน่ากลัว วันนี้จินเกรสองคนเลยเอาไปอันนั้นนะอันละคนนะฉันเอาคนนี้
ฉันเอาคนนั้น
ฉันจะกรีดชิบหายแล้วมีคนมา
เอาคนไหนดี
อ๋อเอาคนนี้
โอ้ย <laughs> แล้วทำไมมันรวมกันอย่างนี้
ใช่ฉันก็
ขอบึ้มหน่อย
ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ไม่คิดไม่ตอบ ใครดูอะไรใครดูอะไรในกระปุกเดียวไม่เอานะ
โอ้ย
<laughs> โฆษณาโฆษณาเขาอะไรเร็วมาก พักก่อนนะคะพี่ใจเย็นเด้อ <laughs> ใครดูอะไรอยู่ โอ๊ย โอ๊ยใครดูอะไร
แม่ดู
เราคงต้องทำการปิดเสียงน้องบันนี่ให้เบาขึ้นนิดหนึ่งทุกคนนะขออนุญาตนะ เพื่อเป็นการสงวน
สลายเลย
ให้ช่องเราไม่เกิดการติดลิขสิทธิ์ มานี่
มาไหน
ไปเอา Scarlet Witch ไปเอา Scarlet Witch
มันเปิดเกาะแล้วเราเอาคนนี้เอง
ฉันกำลังพานางไปกินป่าไม้อยู่ อู้ ยา
Thank you welcome อ่ะ
Stop Stop it ขายเลโก้กันเถอะ โอ้ย
เลโก้น้ำแข็งล็อตใหม่
จะ ยิงทำไมฮะ ฮะแล้วเจ๊จะยิงนู่นทำไม
<laughs>
เจ๊หยุด
ขอถามเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
กินขนมก่อนนะ
อ้าว โอ้ยช่วยด้วย Help me I'm hot ไฟแช็กหยุดนะอย่าจุดอะไรตอนนี้ จะโดนไฟแช็กเผา
โอ้ย
ฉันอุตส่าห์ใส่ผ้าคลุมเลยฉันจำชื่อฉันได้อีก ฉันอุตส่าห์ใส่ผ้าคลุมเพื่อความมิดชิด ไม่ให้ใครหาตัวฉันเจอแปลกจัง คนที่ความจำมันดีเนาะ เอ้าแล้ว end game บินมาโดนแทง สงสาร <laughs> อีพวกเนี้ยชอบทำร้ายผู้หญิงโอ้ยโอ้ย ยังไม่เตะ
โอ้ยอืม
ไปเลยจ้า หยุดนะ หยุดได้
<laughs>
ใครมันตีอะไรอ่ะไปเอานางเนี้ย <laughs> โดนชกไปกินแล้วน่ะ หยุดนะ ไว้ไม่โดนเอ้ยเอ้ยพี่ฟังก่อนข้างหลัง help me ข้างหลังโดนชกไปแล้ว
แป๊บนึง
โดนดึงวิกโอ้ยโดนกระชากวิก ฉันโดนกระชากวิกอะเมื่อตอนเช้าอะฉันไปเล่นอะฉันคอยช่วยวันนี้ตลอดเลยฉันเล่นเอ็นเกมไปกระชากวิกกันนั่น Scarlet Witch จำไหม โอ้ยเนี่ย น้องบันนี่ก็กระชากวิกไปแล้ว
โอ้ย
เอ้ากระชากวิกเหรอฮะก๊อปหรือเปล่า อุ้ยตายแล้ว
เราไปฉันจะสลาย
มันกระชากกลับ
โอ้ย
มันมาสองคนอะ
แป๊บนึงเดี๋ยว เราไปฉันจะสลายอ้าว
ตรงนี้ บอส บอส มาทำงานหรือเปล่า
อาจจะแก่จัด
โอ้ยมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตรงจะเข้า safe zone ไม่นะ มึงไม่เห็นมาเลย ไม่เห็นมาเลยเหรอ บอสหยุดนะบอส ทำงานก่อน บอส
โอ้ย
บอสฟังก่อน <laughs> ฟัง ฟังก่อนบอส
ฟัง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 
ฉันสู้กับบอสอยู่ ฉันกลัวบอสอยู่ฉันก็ต้องทำเพราะน้องบันนี้ บอสหยุดนะบอส ขอร้องล่ะ ฉันยังไม่ทำอย่างนี้เลยหลบนะหลบนะ อาหารฉัน เว้ย
โอ้ย
เนี่ยมาทำร้ายบอสเรา <laughs> ทำไมทำร้ายบอสอะไรอย่างนี้ บอสเสียใจแย่
ฉัน ขอลาออก
ไม่ให้ลาออกบอสบอก หนูขอโอกาส
บอสมาอีกแล้ว
บอสรอดไหมนะ
ไม่น่ารอด หลบไปฉันจะสลาย
อ๋อเหรอ มานี่ฉันจะกินฉันจะ eat เธอเอง
อืม
ไม่ต้องห่วงฉันจะ eat เธอด้วยความประนีประนอม
สิ้นแล้ว
อย่าคิดมากเลย อุ๊ยทำไมกระเด้งสูงอย่างนั้นล่ะจ๊ะ อย่ามานะฉันจะ eat แรก นี่ฉัน eat แรกแล้ว
หนูช่วยป้าซื้อลอตเตอรี่หน่อยจ้า
หยุด ทำไมทำอย่างนี้ฮะ end game โอ้ยช่วยด้วย จะโดนขูดหินโดนขูดหินปูนโอ้ my god โดนขูดหินปูน โอ้ยมันบินโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอย่าไม่เตะช่วยด้วยจะสิ้นแล้ววันนี้จะสิ้นแล้วตรงนี้โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องละไม่ต้องละ เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องห่วงเอาเลย ปริงปริง ฉันโดนคูณหินปูนอะแรงมาก
Oh, stop it. Oh, stop it.
นัดเดียว จอด นัดเดียว <laughs> อะไรนะกระชากวิกอันเดียวได้วิกสองอัน <laughs> สับใหม่ ฉันเจอละ
เอาวิกทำไมเยอะแยะ
ฉันเจอละ รอบนะฉันขอ ฮะมันไหล อุ้ยตายแล้ว
มันนี่ โอ้ย
โอ้ย เอามัน แล้วจะแล้วไหม
แล้ว
<laughs> จะแล้วไหม
จะแล้วไหมคะ
<laughs> จะเอาอากาธาไปแกเอาดัก
โอ้ย แล้วเอ็มมาพอจะแล้วไหม
มันจะลุมเราไหมนะ น่ากลัวจัง มันจะไปไหนฮะมันจะไปไหน จะไปไหน โอ้อินนี่ก็ อุ้ย <laughs> สลายข้ามเลยจบ อ่ะแล้วทำไมวะไม่ติดงง จะแล้วไหม แล้วไหม
โอ้ย
ยิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ดูแล้ว
มันต้องมานะ หายละ
No stop it
อุ้ยนางก็มีอันเนี้ยนางก็มีอันนั้นเหมือนกันนะวันด้าวิชั่นน่ะ คนเนี้ย นางเอ็นเกมอ่ะ
ก็มีเหมือนกันทำไม
บายบาย
โอ้ย
<laughs> อุ้ยอากาธาอากาธา ตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ย
เอ้าฉันดีดใคร
ดิฉัน
อ้า ข้างล่าง
โอ้ย
I'm sorry <laughs> I'm sorry บอสมาอ๋อบอสนั่นเอง
ป้า ป้า
ยังไงล่ะมึง
โอ้ my god
บอสหยุดนะบอส
บอสจ๋า ลาพักทำงานก่อนได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> หักค่าตัวเลย
บอสจิกวิกกลับไปทำงาน
อย่ามานะฉันจะกรีดโอ้ยไปไกลๆดิ <laughs>
โอ้
ถอดวิกละ อยู่กันในดีไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย อุ้ย แล้วบอสล่ะ
ไม่รู้
แย่จัง มาวันนี้มาปิดไลฟ์กันไหม วันนี้เป็นไร
โอ้ยติดไหล
แต่แล้วอาการปวดหัวกำเริบแก่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละเข้าใจอยู่มียาไหม
ไม่เลย
ไม่ได้เราต้องจัดการนะเอ็มมาก่อนไม่ให้สปิดไลฟ์ไม่งั้นไม่ปิดไลฟ์ว่าปิดคลิป ไม่งั้นเราจะนอนไม่หลับ
มันมาแล้ว
วาย มันเอามาเอาคืนมันกลับเอาคนทุกคนมันร้ายนะ จะทำไงดี หยุดนะ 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 ออกมาจากร่างเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้ ลบไปลบไป อ๋อ เฮ้ยมันจะเตะกูเอากูไปเอากูไป ขอโอกาสให้ฉันได้เดินก่อน เอาเลย
เออ
โอ้ยปล่อยปล่อยเอ้ยปล่อย มันจะเตะกู
นางเตะไม่ได้นางเตะไม่ได้นางโดนสตัน
แตกยัง
ตาย
ไปกันเถอะ เฮกหมดแล้วอะ ทุกคนตอนนี้นะเอ็มม่าก็ได้สิ้นไปแล้ว มาเดี๋ยวเรามาปิดไลฟ์กันตรงนี้แล้วกันนะมาเล่นอันนี้กัน <laughs> โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า